เนินพฤหัสที่มีสัญลักษณ์รูปดาวหรือดอกพิกุลปรากฏอยู่ เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและเกียรติยศ หากผู้ที่มีดาวบนเนินพฤหัสใต้โคนนิ้วชี้ไม่ว่าจะอยู่มือซ้ายหรือมือขวา จะมีลักษณะนิสัยที่รักการเรียนรู้และใฝ่รู้เรื่องต่างๆ ซึ่งอาจจะพัฒนาความรู้ในสาขาที่ตนเองสนใจได้อย่างเชี่ยวชาญและโดดเด่น จึงมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับและยกย่องในด้านสติปัญญาหรือความสามารถจากคนรอบข้างหรือสังคม ดาวบนเนินพฤหัสยังบ่งบอกถึงเจ้าชะตาจะมีชื่อเสียงดีและพบความสำเร็จในด้านการงานที่มั่นคงและเจริญรุ่งเรือง การได้รับการยอมรับและการนับถือจากผู้ร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาจะมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นตามความรู้และความสามารถที่เจ้าชะตามี สัญลักษณ์รูปดาวกลางฝ่ามือในวิชาหัตถศาสตร์ถือว่าเป็นคนที่มีพลังพิเศษหรือบุคลิกที่โดดเด่น แต่ก็มักจะมีความเสี่ยงหรือปัญหาเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการขาดความรอบคอบหรือประมาทในการตัดสินใจ ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาได้ ตัวอย่างเช่น การลงทุนที่มีความเสี่ยง บุคคลที่มีดาวกลางฝ่ามือ อาจมีความมั่นใจในตัวเองจนเกินไป และไม่ตรวจสอบรายละเอียดให้ถี่ถ้วน การลงทุนการเงิน โดยขาดการไตร่ตรองอาจทำให้เกิดการสูญเสียเงินจำนวนมาก หรือการมีความสัมพันธ์ที่ยุ่งยาก ความเชื่อมั่นในคนใกล้ตัวโดยขาดการพิจารณาให้ดีอาจทำให้เจอปัญหา การทรยศ หรือการเข้าใจผิดที่กระทบจิตใจ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตที่หวือหวาเกินไป ด้วยนิสัยที่ชอบทำอะไรที่ท้าทาย บางครั้งอาจประมาทเรื่องความปลอดภัย เช่น การขับรถเร็ว หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ข้อแนะนำ คนที่มีลักษณะเช่นนี้ควรระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจที่สำคัญ ควรหาข้อมูลให้รอบคอบก่อนลงมือทำอะไร และพยายามหาความคิดเห็นจากคนรอบข้าง เพื่อเพิ่มความรอบคอบในชีวิตค่ะ ไฝดำหรือขี้แมงวันบนนิ้วมือ จะส่งผลต่อดวงชะตาตามความเชื่อโบราณ ไฝดำบนนิ้วโป้ง ผู้ที่มีไฝดำบนนิ้วโป้ง เชื่อว่ามีแนวโน้มที่จะเจ็บป่วยง่าย หรือมีปัญหาด้านสุขภาพบ่อยๆ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพและการดูแลร่างกายเป็นพิเศษ ไฝดำบนนิ้วชี้ เป็นเครื่องหมายของความมีเสน่ห์และอิทธิพลต่อผู้อื่น คนที่มีไฝดำในตำแหน่งนี้มักจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง และมีบุคลิกภาพที่น่าสนใจ ไฝดำบนนิ้วกลาง มักแสดงถึงความได้รับความเชื่อถือและการยกย่องจากผู้อื่น ผู้ที่มีไฝดำในตำแหน่งนี้จะเป็นผู้นำและได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ไฝดำบนนิ้วนาง มักเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง มีความไม่แน่นอนและความท้าทาย ต้องใช้ความอดทนและความเข้มแข็งในการจัดการกับชีวิต ไฝดำบนนิ้วก้อย แสดงถึงความเก่งด้านการหาเงิน การจัดการด้านการเงินที่คล่องแคล่ว ฉลาด คนที่มีไฝดำตำแหน่งนี้มีทักษะในการทำธุรกิจ หรือการหาโอกาสในการเพิ่มรายได้